เจอร์เกนคล็อปลั่นนะครับว่าไม่มีปัญหาในการเสริมทัพอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าพวกเราจะอดไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลหยอกหยอกหยอกนะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยอ่าลิเวอร์พูลนะครับอย่างที่เห็นในฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โห ยังไม่ทันจบฤดูกาลเลยนะครับมีข่าวนักเตะไปร่วมยี่สิบคนแล้วมั้ง คือเอาง่ายว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นกองกลางอ่ะมีข่าวกับลิเวอร์พูลได้หมดนะครับในฤดูกาลนี้ก่อนจะสิ้นฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่ตอนแรกก็ว่ามีข่าวเยอะอยู่แล้ว พอหลังจากมีข่าวว่าลิเวอร์พูลไม่เอาจูดเบลลิงแฮมแล้วเท่านั้นแหละฮะเลี่ยราดไปหมดเลยนะครับ ใครที่เป็นกองกลางเล่นได้ว่ายืนตำแหน่งกองกลางเนี่ยมีข่าวกับหงส์ได้ทุกคนนะครับ ซึ่งในระยะหลังๆมาเนี่ยเยอร์เกนคล็อปก็ได้รับอนุญาตให้เป็นคน คุยเกลี้ยกล่อมนักเตะที่เป้าหมายแล้วนะครับดูอย่างดีลของตอนกักโปมาล่าสุดนะฮะที่ว่า ทางทีมงานซื้อขายเนี่ยคุยมาแล้วแล้วก็ให้เยอร์เกนคล็อปเนี่ยไปปิดดีลนะ <laughs> เหมือนกับไปเชิญชวนไปมี FaceTime มาคุยกันนะครับนั่นเป็นการปิดดีลนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของ อนอกเหนือจากนั้นนะครับดีลหลังจากนั้นมาเนี่ยเยอร์เกนคล็อปเขาบอกว่าเขาได้รับอนุญาตให้คุยกับนักเตะในบางรายแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเยอะถือว่าเยอะกว่าแต่ก่อนเยอะครับซึ่งเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทุกคนเนี่ยที่เขาคุยเนี่ยมีสัญญาณเป็นไปในทางที่ดีครับ เพราะอีกอย่างเนี่ยสามารถดูได้ไม่ยากเลยครับว่านักเตะที่เราคุยอยู่ที่เรากำลังแบบเตาะอยู่ตอนนี้เขาอยากจะมาอยู่กับหงแดงไหม เพราะว่าเขารู้กันอยู่แล้วครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยากมากๆที่จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับแล้วก็เนี่ยมันเหลืออีกไม่กี่นัดเนี่ยเป็นตัววัดใจเลยถ้าเกิดใครที่ตกลงว่าจะมาอยู่กับหงแดงเนี่ย ตั้งแต่ที่ยังไม่รู้ผลเนี่ย คนนั้นนี่ได้ใจแน่นอนได้ใจเจอร์เก้นคล็อปได้ใจแฟนๆลิเวอร์พูลไปแบบเต็มๆแน่นอนซึ่งสิ่งนี้นี่เยนเขาบอกว่าไม่ยากเลยที่จะดูใจนักเตะครับแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่ก็เปิดใจกันทุกคนนะบอกว่าน้อยน้อยมากๆเลยน้อยคำว่าน้อยมากๆเนี่ยผมตีเป็นสมการว่าสิบคนอาจจะมีสักหนึ่งคนที่ ที่มองเรื่องยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเรื่องใหญ่นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคือไม่มีนะครับทุกคนเปิดใจที่จะฟังข้อเสนอของลิเวอร์พูลทั้งหมดเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่าเขาก็ต้องทำใจครับก็ต้องนักเตะลิเวอร์พูลรวมถึงนักเตะลิเวอร์พูลในอนาคตเนี่ยต้องเข้าใจแหละว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมันย่ำแย่จริงๆมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับเพราะว่ามัน มันมันถึงเวลาที่จะต้องถ่ายเลือดแล้วนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะกลับมาครับเราพร้อมจะกลับมาสู้เพื่อเพื่อพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสู้เพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ และอีกอย่างเนี่ยเยอร์เกนคล็อปก็บอกว่าเขายังมั่นใจนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต่อให้ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังเป็นสถานที่พิเศษครับยังเป็นสถานที่ที่มีมนต์ขลังที่จะดึงดูดนักเตะชั้นนำทั่วโลกได้อยู่ดีฮะ ไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเราดูกันต่อไปครับว่าจะได้ใครมาบ้างนะครับ